ทีละชิ้น พนม นั่งลงนั่งลง
ที่เดี๋ยวเอาเลขของวัดนะ
สัพพวัสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมา พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า สักเก้าวัน เพราะว่าเป็นคนที่ศรัทธา ใน สถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ซาบซึ้งในของพระเจ้าแผ่นดินว่า พ่อหลวงเนี่ยเป็นตัวอย่างให้อาตมาและก็พระสงฆ์นิกรชาวไทย ซึ่งเราก็เห็นว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายโครงการ เพราะฉะนั้นนี่ว่าเมื่ออาตมาได้มีโอกาสบวชถวายพ่อหลวงเก้าวันแล้วเนี่ย มาซาบซึ้งในเรื่องงานพุทธศาสนาต่อ ก็เลยอยู่ต่อได้จนถึงสิบพรรษาปีนี้
อยู่วัดอะไรฮะ
นะครับ สังกัดวัดโพสี บ้านโพสีตำบล บ้านเขืองอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด
อยู่ที่วัดโพสีใช่ไหมครับ
ค่ะวัดธรรมยุทธสายป่า
อ๋อครับที่สาย
แล้วมาเรียนที่นี่ว่าอาตมาเนี่ย มาพักอยู่สมุทรปราการก็จริงแล้วก็เรียนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมจร นะ ก็ต่อศึกษามาจนปัจจุบันนี้เรียนปริญญาเอกสาขาพุทธศาสนา ปลายปีหน้าก็จะจบได้ด็อกเตอร์ ก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งซึ่งศรัทธาในงานพุทธศาสนา ก็อยากที่จะ มีโอกาสได้สอนได้เผยแผ่นักเรียน โรงเรียนคลองบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็เป็นพระธรรมวิทยากรกรมการศาสนารุ่นหนึ่ง แล้วก็บรรจุเป็นพระสอนศีลธรรม เขาเรียกว่าครูพระสอนศีลธรรม แล้วก็ณวันนี้ก็บรรจุมาอีกตัวหนึ่งก็คือ พระวิปัสสนาจารย์ ความโชคดีของอาตมาตั้งแต่ต้นก็คือได้เรียน เรื่องครูสมาธิสถาบันพลังจิตานุภาพของหลวงพ่อวิริยังสรินทโร สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อาตมาชอบ ชอบเรียนชอบศึกษาชอบปฏิบัติ ก็คือยังเป็นพระผู้น้อยอยู่แต่ต้อง เรียนและศึกษาหลายหลักสูตร หรือว่า จะเรียกธรรมยาตราส่วนตัวก็ได้ ทีนี้ว่าอาตมาในพบทางรอดเมื่อปีที่แล้วเดือนพฤษภาเนี่ย ป่วยเป็นโควิด เชื้อรุนแรงรุ่นแรก ถึงขนาดจะล้มอ่ะหมอบอกว่า เกือบรักษาหรือว่าเอาหลวงพ่อไม่อยู่เพราะเชื้อมันแรง ทุกวันนี้ถามว่าแข็งแรงไหมไม่แข็งแรง เพราะเชื้อไวรัสรุ่นแรกเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ย มันลงปอดอาตมา เป็นเป็นพังผืดอยู่ในปอด แม้ทั้งการพูดเนี่ยยังเหนื่อยหอบ การเดินก็จะพยายามตั้งใจว่า จะเดินจากต้นกำเนิดอำเภอแม่สายเชียงรายเนี่ย ให้มุ่งสู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่วัดตัวเองนี่แหละสังกัดอยู่
ที่เราจะเดินนี่เหตุผลเพราะอะไรฮะ
เหตุผลเพื่อวัดกายวัดใจว่าอาตมาเนี่ยอยู่ในงานพุทธศาสนาเพื่อเผยแผ่เนี่ย ก็จะโปรดญาติโยมตามรายทางคนไหนอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลก็ โอนเข้าบัญชีวัดได้อาตมาก็สร้างโบสถ์อยู่ หรือว่าจะสร้างสำนักงานพระสอนที่ธรรมที่ จังหวัดสมุทรปราการที่อาตมาออกแบบด้วยอาตมาก็จะเป็นต้นบุญให้เป็นสะพานบุญให้ นะครับ ครั้งหนึ่งเรายังมีชีวิตอยู่งานพุทธศาสนานี่ ต้องอาศัยศรัทธาญาติโยม อาตมาเป็นห่วงว่า บางคนบอกว่าเอ๊ะพุทธศาสนาเราเสื่อมแล้วไม่ใช่ ศาสนาไม่เคยเสื่อม ยกเว้นคนที่ทำไม่ดีไม่อยู่ในศีลในธรรม อย่างน้อยๆให้เขาได้ผ่านศีลห้าก็ยังดี นะครับเบื้องต้น นะ
คือเดินนี่อยากให้ญาติอ่าฆราวาสพวกญาติโยมนี่ ทำบุญนะฮะและส่วนเนี้เราจะไปทำอะไรฮะส่วนนี้
ก็มีเรื่องสร้างอาคารพระสอนศีลธรรม
ที่ไหนครับ
ที่จังหวัดสมุทรปราการแห่งแรกของประเทศไทยอาตมาออกแบบไปแล้ว
ครับ
แล้วก็แห่งที่สองที่อาตมาสร้างโบสถ์ไว้ที่วัดโพธิ์ศรีอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยอาตมาสร้างไว้ยังไม่ได้มุงหลังคา ก็คือจุดประสงค์อยากจะมุงหลังคาปีนี้ ถ้าโยมศรัทธาก็จะมีบัญชีของวัดโอนเข้าไปเลย
อ๋อคือเราอยากจะมุงหลังคาใช่ไหมครับ
โบสถ์สองชั้นยังสร้างไม่เสร็จเลยหกปีแล้ว
หกปีนะครับ
นะหกปีแล้ว
แล้วมีญาติโยมมาช่วยไหมอะไรไหมฮะ
ก็ จัดพระป่าจัดกฐินไป แต่ก็ ยังไม่เสร็จเพราะว่าเป็นวัดต่างจังหวัด
งบประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่โบสถ์สองชั้นเนี่ยพระครูเจ้าวาดเนี่ยท่าน เป็นนักบริหารพัฒนาดีมากแต่ต่างจังหวัดหางบประมาณยาก แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเจอโควิดก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ทีนี้การเดินตรงนี้อาจจะเป็นผลพลอยได้หนึ่ง ที่ตั้งใจนะเรื่องสร้าง โบสถ์ ที่วัดโพธิ์ศรีอาคารสำนักงานพระสอนศีลธรรม อาตมาก็อยากจะให้เป็นต้นแบบของประเทศไทยของสมุทรปราการออกแบบแล้ว แล้วก็ ในเรื่องที่จะ เรื่องน้ำท่วมเนี่ยวัดที่เดือดร้อนเรื่องค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าปฏิสังขรณ์ของวัดที่ที่ผ่านไปเนี่ย นะที่เดินเดินตลอดแนวจนถึงร้อยเอ็ดเนี่ยหรือว่าจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีวัดที่กระทบกระเทือนก็จะไปช่วยอุบลก็เหมือนกัน
อ๋อจังหวัดร้อยเอ็ดนี่น้ำท่วมเหรอครับ
น้ำท่วมครับที่ผ่านมา
อ๋อเราก็อยากจะได้งี้อ่า อ่านี่ไปบอกบุญให้นะ
ถ้าโยมมีศรัทธานะ
ครับ
จะให้โอนเข้าชื่อวัด
ครับ
อาตมาจะไม่รับหรอก
ครับ
ให้ให้โอนเข้าวัดเลยด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่เราจะเดินเผยแผ่งานพุทธศาสนาให้ ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นประวัติศาสตร์ที่อาตมาไม่ไม่เคยได้เดินไกลส่วนมากก็ไปไปปฏิบัติธรรมเดินจงกรมไม่ไกล แล้วก็นั่งสมาธิ ที่อำเภอกำแพงแสนของมหาวิทยาลัยก็ไปเขาใหญ่ก็ไปธรรมบุรีก็ไป
ครับคิดว่าเนี่ยเราจะเดินจากเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
อาตมาว่าไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไป คือเราจะรู้สุขภาพตัวเองนะอาตมามีโรคประจำตัวอยู่ก็คือหนึ่งโควิด มีพังผืดลงปอด แล้วก็มีไขมันในเลือดกระดูกทับเส้นเป็นมาสามสิบกว่าปีละ แล้วก็ในส่วนที่ ที่บอกว่าทำไมต้องเดินเนี่ยมันเป็นความตั้งใจที่งานพุทธศาสนาอย่างเดียวเลย
อืม
เป็นการเผยแพร่
เผยแผ่อย่างเดียวเลย
เผยแพร่แล้วก็
แล้วพระอาจารย์ไม่เป็นห่วงสุขภาพตัวเองไหมฮะถ้าเกิด
ฮะ ห่วงห่วงแต่งานพุทธศาสนาที่อาตมาว่า ตอนที่ป่วยอาตมาว่าพ่อผมยังเป็นอะไรไปไม่ได้นะ อาตมาเชื่อว่าพ่อฟัง ยังให้ผมเป็นอะไรไปไม่ได้พนมมือเนี่ยอยู่บนเตียงให้ออกซิเจน ให้ ฉีดเข็มฉีดยาอะไรต่างๆอยู่อาตมาก็เดินขอบเตียงเนี่ยเดินจงกรมแล้วนั่งสมาธิ ตามคำสอนของหลวงพ่อวิยังสลินทโล
ครับท่านจะเดินออกจากเชียงรายแล้วเข้าเชียงใหม่ก่อนใช่ไหมครับ
ก็ใช่ครับตามเส้นทางที่ที่คณะเตรียมงานให้จะเดินเข้าด้วยครับ
อืม
เดินไปองค์เดียวใช่ไหมครับ
รูปเดียวเนี่ยแล้วก็มี โยมคอยระวังเรื่องสุขภาพ
อืม
จะจะไม่โหมจนเกินไปแบบว่าปรับตัวเองสมมุติว่าอาตมาเดินวันหนึ่งได้สักยี่สิบสามสิบโลสมมุตินะ ก็จะปรับไปอย่างเงี้ยค่ำไหนนอนนั่น
อืม
คือก่อน
ก็คิดว่าจะนำร่างกายวัดกายวัดใจตัวเองเนี่ยให้มีพลังให้มีความเชื่อและศรัทธาในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
อาตมามั่นใจว่าพระพุทธเจ้าคงจะคุ้มครองคุ้มครองอาตมา
ครับท่านช่วยบอกบุญผ่านทางสื่อด้วยครับ
ถ้าหากว่าศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยมที่เห็นอาตมาเดินอยู่ทุกจังหวัด ตามเส้นทางระยะทางก็น่าจะ ถึงพันกิโลอยู่
พันห้าร้อยกิโล
พันห้าร้อยกิโลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยว่า สิ่งที่อาตมาตั้งใจเนี่ย ค่ำไหนนอนนั่นก็จะปฏิบัติ ตนให้ดี ประคับประคองให้มีชีวิตอยู่ให้ถึงถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็จะเป็นครูอาจารย์สอนตามปกติ สิ่งที่ภูมิใจก็คือได้เรียนครบทุกวิชาแล้ว ที่มหาวิทยาลัยสอน เกี่ยวกับงานพุทธศาสนา แล้วก็ วันข้างหน้าคณะศรัทธาญาติโยมก็ คงจะได้มีโอกาสไปฉลอง ชัยธรรมะที่สูงสุดที่ถึงร้อยเอ็ด หรือว่าปีหน้าอาตมาจบปริญญาเอกทำด็อกเตอร์ได้แล้วนี่ก็ไปฉลองกัน ในงานพุทธศาสนาเราก็ขออนุโมทนาขอขอบคุณผู้สื่อสื่อสื่อข่าวบนมวลชนเนาะ ของจังหวัดลำปางด้วยเอ้ยไม่ใช่โทษจังหวัดเชียงราย ซึ่งยืนอยู่ตรงนี้ก็คืออำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายที่อาตมาจะเริ่มเดินจุดแรก
ครับอีกอีกนิดนึงทำไมท่านถึงเลือกจุดแรกที่แม่สายที่นี้ครับ
คืออาตมามั่นใจว่า ภูมิที่ตรงนี้คงจะ ดลจิตดลใจให้อาตมามาเริ่มที่นี่เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นเป็นรอยต่อระหว่าง ชายแดนด้วยครับ